มันก็ยิ้มเก่งนำเต้ายอง
ตุ่มโฮมเป๊ปซี่อ่า อ่ามาเด้อพี่น้องมาเด้อเด้อ ระเบียบวาทศิลป์เปิดวงครับเมื่อแรงนี่ บ้านสาวัตถีครับอยู่บ้านพักเพิ่นนี่ครับ บ้านสาวัตถีพูดพูดพูดมาจองศาสตร์แซ่ๆหรอบันจองหนาเวทีเหรอ เต็มเรียบร้อยแล้วครับหนาเวทีเต็มแล้วเต็มแล้วให้มาสาพระท่านล่ะเต็มแล้วศาสตร์ปูเรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยแล้วผมก็ได้ที่หนึ่งครับ แง่เลยแง่แง่ลงเลยครับยันบ่ได้เบิ่ง แง่ปูโหลด นี่ เรียบร้อยบ่บัด พูด แฟนครับคนหายางเลาะปูศาสตร์แล้ว ให้แน่ได้เรียบร้อยแล้วครับ สบายแล้วสบายแล้ว สบายแล้วพี่น้องได้มองนั่งแล้ว เออคักบ่บาด พูด ปูบอง
เบิดแล้วตัวนี้
จอ <laughs> จองเรียบร้อยแล้วครับมองนั่งเต็มแล้วเออไฟมาสาบ่ได้เบิ่งแท้ละบาด
งวดก่อนนี่บ่ทันได้
จองเรียบร้อยอย่าจื้อบาดนี่ พูด ตั้งเวทีแล้วจังหน่อยสิไปตั้งเวทีซอยเพิ่นครับยานเพิ่นเฮ็ดบ่แล้วยานบ่ได้เบิ่ง นี่ เอาคือเพิ่นคือเพิ่นอยู่ในอันนั้น
ฮะ
คือ คือหมออิหยังก็อาจารย์อิหยังก็ อาจารย์หยังก็ อาจารย์ที่เว้าตลกนี่แหมนั่น นี่ครับพอเอของเฮาเห็นบ่พุ่น นั่นพอเอครับ
เต็มสิเต็มเบิดแล้ว
เห็นบ่นั่นเพิ่น
ว่าที่ร้อยตรี
เออ
ใช่เรา
นี่ จองเรียบร้อยแล้วคนมาจองศาสตร์เรียบร้อยพี่น้อง
ลงมาอยู่
แฟนคลับมาเว้ย มาครับมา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 สาวบ่ท่านเด้อสิบอกให้ มาเด้อพี่น้องของเฮามาเด้อครับแฟนคลับ ระเบียบวาทศิลป์มาครับ นี่
มันสิพื้นตัวนี้
อ้าว จองเรียบร้อยสบายใจแล้วครับมานี่ จองเรียบร้อยเขียนชื่อเรียบร้อยแล้วหน้าเวที เออ มาพี่น้องมามามาศิลปินมหาชน ระเบียบวาทศิลป์ บ้านสาวัตถีตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น มาพี่น้องมามามา
มาเบิ่งหยังตัวมาเบิ่งหยัง
ออกจากเมืองมานี่ครับจากบันทุมแยกบันทุมครับ
มาเบิ่งหยัง
มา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  มาท่านอยู่ครับท่านอยู่ มาท่านอยู่ท่านอยู่พี่น้อง
มาเบิ่งหมอลำหรือสิมาเต้นหมอลำ
อ่านไผ อยากอันนี้ มาเด้อมาเด้อสิจางเอ้ยสิจองไว้ให้ เอาจากทีพี่น้องเอาจากที นี่ นี่แฟนครับตัวหน่อยก็มาแล้วมาก่อนหมูนี่ยิ้มไปเปิดอยู่นี่ เออได้ปูบ่น้อนี่ นี่เอาแนวปูมาเรียบร้อยหมอห้ามหน่อยเพิ่น นั่นมาแล้วปูสิปูสาด สิปูสาดแล้ว จ้างปูแล้วบาทนี้บ่ทันแล้วบาท อ้าวเอามาหามามาสิบบาทก็พอดอกสิเอ่อออกจากหมองให้ เอาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ